มาแล้วค่ะตัวแม่ ลูกคุณแม่ก็เชิด
สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน อยู่กับคุณทุกช่วงเวลา
แล้วในอนาคตมีสิทธิ์ไหมว่าที่แพทกับเบนเนี่ยจะกลับมาคืนดีกัน
ไม่รู้จะพูดอะไร
เรานั่งเลยดีกว่า
กับเขาแล้วอ่ะก็คือณตอนนี้คือแพทแค่ไม่รู้จะพูดอะไรกับเขาแล้วเพราะสุดท้ายแล้วคนที่ได้รับผลกระทบไม่ใช่แพทกับไม่ใช่แพทกับเขา แต่คือลูกแพท คือทำไมแพทถึงไม่เลือกที่จะโพสต์อะไรแบบนี้ทั้งๆที่แพทก็มีเหมือนกัน
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งคือลูก ซึ่งแพทเห็น ในจุดนั้นเพราะแพทเลี้ยงลูกแพทมา
อยู่ด้วยกันทุกวัน
แม่เข้าใจป่ะสิ่งที่แพทเห็นคือลูก แล้วเพื่อนๆทุกคนพูดเหมือนกันหมดว่า เขาไม่เห็นไม่เป็นไร แต่สิ่งที่เราทำคือเราต้องเห็น แพทไม่รู้ว่าโพสต์นี้ถึงแม้วันนี้เขาจะลบไป แต่มันถูกแชร์ออกไปอยู่ในเพจต่างๆมากมาย แพทถึงได้โพสต์แค่นี้ไง
อันนี้นะ
แค่นี้เลยที่แพททำได้ เพราะสุดท้ายถ้าลูกมาอ่านหรือได้มีการแชร์ออกไปมันก็ยังเป็นข้อความที่ ไม่ได้ส่งผลอะไร
ก็คือ
กับชีวิตเขา
ข้อความก็คือเหมือนเธอเนี่ยได้เห็น
ใช่
ตัวตนของเขา
ได้เห็นอีกคือจริง
ได้อย่างชัดเจน
มันทำให้แพท ย้อนกลับไปวันนั้น ว่าเราตัดสินใจได้ถูกต้องที่สุดแล้วแพทณปภามันมัน จากการที่เขาโพสต์โพสต์มาแล้วแพทกลับมานั่งดูในในสิ่งที่เกิดขึ้นตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา แล้ววันนี้มันยิ่งตอกย้ำ ว่าแพททำทำถูกมากๆรวมถึง การที่แพทอ่านคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์แล้วแพทก็รู้สึกได้ว่า อย่างบางคอมเมนต์อย่างเงี้ยแพทรู้เลยว่าคนคนนี้ เขา เขาไม่ได้เข้าใจแล้วเขาก็ไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับชีวิตของแพท ของแพทนะคะ หรือแม้แต่เพื่อนแพทที่เขาเข้าไปคอมเมนต์อ่ะ คือก็เป็นคนที่อยู่ข้างแพทแต่เขาไม่ได้ว่าเขาเข้าข้างเขาแค่อยู่ข้างๆวันที่แพท ไม่มีเขา ซึ่ง แพทเลยมองว่าอย่างเพื่อนแพทอย่างเงี้ยที่เข้าไปเม้นหรือแบบ เขาพูดง่ายว่า save แพทอ่ะ ก็คือโดน unfriend คือมันเลยยิ่งทำให้แพทเห็นว่า จุดประสงค์ของเขา คืออะไร ทุกภาพที่เกิดขึ้น แพทเป็นคน เรียนเชิญเขามาทุกครั้ง
เราสอบถามเพิ่มเติมได้ไหมคะ อย่างเช่นก่อนที่อ่ะเขาจะโพสต์หรืออะไรเขาได้มีโทรมาคุย
เราไม่เคยคุยกันค่ะ เราไม่เคยคุยกันเลย
ไม่ได้คุยกันนานหรือยังคะ
นานมากแล้วค่ะเราคุยกันแต่เรื่องลูก เราไม่เคยคุยอะไรกันเลยเราเราไม่เคยคุยกันเลยดีกว่า พอเราเจออย่างเงี้ยเรายิ่งแบบ คือแพทไม่ใช่เด็กที่จะมา ที่จะมาตีกันผ่านหน้าเฟซแล้วเราแล้วเราไม่ใช่ พ่อแม่วัยรุ่น
ซึ่ง
เราไม่ทำอย่างนั้น
ซึ่งก่อนหน้านี้ที่พี่เขาเนี่ยจะแบบไม่พอใจหรือรู้สึกจะพูดอะไรเนี่ยคือไม่เคยพูดกับเราผ่านโทรศัพท์เลย
ไม่เคยค่ะ
คือสื่อสารกันด้วยหน้าจอนี้ตลอด
ใช่ค่ะกับนักข่าว
ซึ่งไม่เคยโทรมาคุยกับเราก่อนว่า
ไม่เคยค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวผมจะโพสต์แบบนี้
ไม่มี
แม่แล้วถ้าเขาคุยกับเธอเขาเคยคุยแล้วเขาเธอบอกกำลังจะถามว่าเธอไม่คุยหรือเปล่า
แพทคุย คุย
คุยก็ได้ใช่ไหมล่ะอืม
แพทคุยอยู่แล้วเพื่อลูกแพททำได้หมด
อืม อืม
อืม
แพทแพทตั้งใจอย่างนั้นแต่ว่า คือคืออย่างที่เห็นอะสุดท้ายมันมันแพทไม่รู้คือ ในคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์มันมีทั้งคนเข้าใจและคนที่พยายามจะเข้าใจ
อืม
และคนที่สนุกไป
อืม
อืม
หรืออะไรก็แล้วแต่แต่แพทไม่ไม่ถือโทษโกรธเขา
ไม่เป็นไรเนาะอืม
ค่ะ
เพราะถ้าเราไม่เปิดช่องให้เขาเข้ามาคอมเมนต์เขาก็ไม่เข้ามา
อืม
แต่พอเราเปิดช่องให้เขาเข้ามาคอมเมนต์มันก็ต้องมีอะไรแบบนี้อยู่แล้วแล้ว
อืม
เมื่อวันหนึ่งคุณคุณเปิดมันเอง
อืม
คุณก็ต้องรับกับกระแส ที่เข้ามาให้ได้
อืมอืม
ไม่ใช่ว่ายิ่งรับไม่ได้ยิ่งทำมันลงไปอีกมัน ไม่มีอะไรดีขึ้น
อืม
แพทพูดว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้น ส่วนความรู้สึกของแพทวันนี้ มันคือศูนย์แล้วอะค่ะ
อืม
มันคือ มันคือศูนย์เลยตั้งแต่เมื่อวานเนี้ย มันคือศูนย์แบบ คือแพทไม่เคยคิดจะ เขาไม่น่าทำลายแพทกับลูกแบบนี้
อืม
เขาไม่ควรทำ
อืม
เขาควรจะรักลูกให้มากกว่านี้
อืม
เขาไม่ควรทำร้ายแพทเขาทำได้แต่เขาไม่ควร เขาควรจะคิดว่าแบบ เขาควรจะคิดถึงลูกให้มากกว่านี้
อืม
อืม
แพทหมดแล้วจริงๆหมดแล้วจริงๆหมดแล้วจริงๆค่ะ
อืม
ขอบคุณที่ ที่ทำให้แพท ได้เห็นอะไรชัดขึ้น มากกว่าเดิมอีก
อืม
สิ่งที่คุณลงอ่ะ แพทจะบอกให้นะ ไม่ได้มีความจริงอะไรแบบนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างที่คุณพยายามจะสื่อ แต่ที่แพทเลือกที่จะไม่พูด เพราะแพทยัง ยังอยากให้คุณมีที่ยืน ต่อไป
อืม
แค่นั้น
อืมอืม
ช่วงนี้ดูในรายการของคุณเช้าเช้านี่แชร์ข่าวสาวแกใส่อะไรนักหนาวะ
เออ
คือจริงๆอันเนี้ย
ยายโดก็เป็นของขลังอีกนะ
ของขลัง
นั่นไง
แต่อันนี้คือส่วนหนึ่งพี่กิ๊กคือจริงๆอะแพทมีเต็มถึงนี่เลย
เออ
จริงหินมันมีเป็นสิบสิบเส้นเลย
ถึงข้อ เชาคือชอบใครบอกอะไรดีก็คือเช่าซื้อหมด
เออ
อย่างอันนี้ก็คือว่าหลังจากได้ไปแบบดูกับอาจารย์คาถาคืออาจารย์คาถาเขามาบอกในช่วงที่แบบ
อ่าฮะ
ปีใหม่
ปีใหม่ตรุษจีน
ตรุษจีนแกก็แนะนำเรื่องซาฮะ
อ่า
ซาฮะคือมิตรสามสามสามดวงชะตาคู่มิตรเนี่ยก็คืออย่างเช่นเสือหมูเขาเรียกว่าคู่มิตรแต่ซาฮะคือเพื่อนในกลุ่มที่เขาเรียกว่าเป็นมิตรกัน
ก็คือ
อ่า
ดวงจะหนุนกันอย่างแพทเนี้ยเสือก็ต้องอยู่กับม้ากับหมา
อ๋อ
เสือ
เสือหมาม้าอยู่ด้วยกันได้เสือหลายตัวอยู่ด้วยกันได้เสือหมาม้าเนี่ยจะเป็นแบบหนุนกันเขาเรียกว่าซาฮะ
อ่า อ่า อ๋
อ๋อ
พี่มดปีอะไร
อ
ม้า
นี่ไง เสือม้า
เสือ อ๋อดูด้วยกันได้
แล้วถ้ามีหมาอีกตัวหนึ่งนะดีเลยเสือหมาม้าอ่ะก็ใส่ซะหน่อยเสือหมาม้าเอาปีเสียดีเหรอ
อ๋อ อืม เออ
แล้วยิ่งถ้าคาบก้อนก้อนเงินก้อนทองดีเหรอ
เออ
อ้าวมีซะหน่อย
มีอีก
มี อ้าวตะกรุดดีเหรออ่ะ ไป
ก็ไปหามา
เช่าบูชาก็ไปอยุธยา
ไปเลย
ไปสิ อ้าวอะไรนะ
ณหน้าทองณหน้าทอง
สาริกาลิ้นสาลิกะนะลงดีเหรอ
อ่ะ
ไปพี่มดดำไปที่นี่เหรอพี่มดดำไปเหรอที่นี่เหรอเชียงใหม่เหรอ
ครูบาน้อยอะเหรอ
อ้าวไปสิเพราะเราเห็นตัวอย่างละ
เออ นี่อ่ะ
จริง
ครูบาน้อยไปถึงเหยียบปุ๊บ ลูกวัดพูดเลยว่าคุณมดเพิ่งมากลับไปเมื่อกี้จ้า อ่ะเราก็ถามเลยว่าพี่มดทำอะไรบ้างน้องเอาแบบพี่มดเลยจ้า เอาปั๊วปั๊วเลยจ้ะ
นี
จริ่ง
ไอ้ไข่จากวัดเจดีเนี่ยต้องบอกเป็นวัดเล็กๆเลยอ่ะทุกวันนี้คือใหญ่มากใหญ่แบบใหญ่มา
เออ อ๋อเหรอ
มาก
เออฉันไม่เคยไปเลยอ่ะเออ
ก แพทก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปแต่มีโอกาสได้บูชางงคือตัวเราแพทว่าทุกอย่างอ่ะ มันเป็นดวงมันมันเป็นสิ่งที่แบบจะได้แพทเป็นคนที่เหมือนแบบถ้าไม่ได้แพทก็ไม่ได้
อืม
ไม่ได้ไม่
ดิ้นรน
อืม
ดิ้นรน
เหมือนฉันเลย
อืมเออ
พี่มดเขาแบบแพทไม่ดิ้นรนอย่างเช่นแพทจะเช่าอันเนี้ยอุ้ยราคาไม่ได้
เออ
แพทก็ไม่เอาแต่ถ้าเขาเป็นของเราปุ๊บอยู่ดีๆจะมีแล้วเจ้าของร้าน
นี่ จะเอามาให้เอง
มานำเสนอให้
ให้เลย เขาจะเป็นของเราแล้วทีนี้แพทอ่ะ คนก็พูดไอ้ไข่มาตั้งนานแล้วแพทก็อยากได้โอ้แต่ราคาที่แพทไปดู
อืม
มันเกินเหตุ
ในตลาดคือสูงมากอยู่ดีๆน้องที่เคยดูแลไอ้เลสไอ้ปาล์มจำได้ไหมเป็นคนใต้ พี่แพทจะเอาละเอาบอกว่าเอาเอาสิ
อืม
ที่บ้านมี
พ่อมีสามองค์
อ๋อ
พ่อมีไอ้ไข่สามองค์แล้วเป็นรุ่นแรกๆเพราะเขาเป็นคนมาเอง
มาเอง จะเล่าอะไรให้ฟังไหม
เออ
เล่าสิเล่าสิเล่าสิ
เจ้าของมาดามฟินอะ
อืมไอ้ไข่
ไอ้ทรายอะ
อืม
ไปกับฉันไอ้ไข่
อืม
ฉันรู้จักไอ้ไข่เพราะที่นี่นะสตูดิโอนี้เลยนะไม่เคยรู้จักไอ้ไข่
อยากไปแล้วเนี่ย แพทรู้จักก่อนพี่มดอีก
รู้จัก เธอเจ้าของมาดามฟินอะเจ้าของน้ำหอมมาดามฟินอะ
เออ
ของเล่นนะ เยอะกว่าเลสซิ่งมีอีก
เพราะ
เป็นห้องๆเลยของเล่นไอ้ไข่วันที่ไปทีฉันบอกโอ้โหทำไมอะ
อ๋อแต่ไอ้ไข่เขาชอบไก่นี่
อ๋อ
โนอันนี้ซื้อเฟอร์รารี่ซื้ออะไรอย่างนี้ให้เลยค่ะ เจ้าของมาดามฟินเวลาขนของไปให้ไอ้ไข่ทีอะกี่คันรถรู้ไหมคะ
เออ
สามคันรถกระบะค่ะ เขาก็ไปกับฉัน
เออ
ฉันบอกเนี่ย มาดามฟินมันดังอยู่แล้วเนี่ยจะขอพี่หนูขอไข่ละขออะไร หนูขอร้อยล้านมาดามฟินเนี่ยแพทเป็นคนใช้คนแรกๆของประเทศไทยเลย
ใช่ค่ะ
อืม
คือเหมือนแบบตอนนั้นพี่ชายเขาก็เห็นว่าแบบเออถ้าอยากจะให้ใครสักคนได้ลองใช้อะเขาก็
อืม
ก็มองว่าเป็นเป็นเรา
อ่าฮะ
ซึ่งตอนแรกที่เราได้มา เอาจากใจนะ
กล้าใช้เหรอ
เราก็คิดหนักเข้าใจป่ะเพราะว่าคนเคยใช้
เออ
counter brand อะ
อ่ะฮะ
แล้วแบบเฮ้ยจะยังไงดีซึ่งเรารู้สึกว่า เอ้ยก็ลองดูก็ไม่น่าเสียหายซึ่งต้องบอกพี่ชายเขายืนยันกับแพทอยู่แล้วว่าไม่ต้องห่วงนะของเขาอะของดีไม่ได้ใช้ของเกรดไม่ดีหัวน้ำหอมเขาก็นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส
อืม อืม
อืม
แล้วต้องบอกว่าตัวมาดามฟินเนี่ยได้รับการรับรองจาก IFRA ด้วย
อืม
ซึ่งการฉีดของเขากลิ่นของเขาก็เป็นเอกลักษณ์อยากอ่ะสมมติจริงๆอ่ะที่แพทหยิบขวดนี้เลยก็คือแพทฉีดทุกวันมอร์ฟิน
อ๋อ
ตัวนี้เนี่ยสีเขียวเนี่ยคือด้วยความที่แพทเป็นคนสดใสร่าเริงแล้วแพทเป็นคนชอบให้ตัวเองเนี่ยมีกลิ่นหอมตลอดเวลา
อ่า
แพทก็จะชอบฉีดน้ำหอมมาก
อืม
ลูกเนี่ยจนตอนนี้ก็ติด อย่างเวลาเขาอยู่กับแพทอย่างเงี้ยเขาก็จะถามอ่ะ
ก็ใช่ไง เออ
อ่าฮะ
เขาหอมหรือยัง
เออ
คือเวลาเขากอดเราแล้วกลิ่นเราไปติดเขาแล้วแพทเชื่อว่าเขาอ่ะไปที่โรงเรียนแล้วครูชมเขา ว่าตัวเขาหอม
อ๋อ
อ๋อ
ซึ่งมันเป็นกลิ่นของแพ
ของแม
อ๋อกลิ่นที่ติดมา
ท
่
จากแม่
ใช่ค่ะเนี่ยแล้วแพทก็จะฉีดอย่างเงี้ยคือต้องบอกเลยอ่ะ นี่
อืม
หอมมัน fresh มัน
อืมเออเออเออมันกลิ่นอย่างนั้นใช่
fresh และที่สำคัญอ่ะคือแพทต้องบอกว่ากลิ่นอ่ะสมมติว่าพี่กิ๊กใช้ขวดเดียวกับแพทเลยนะ
อ่าฮะ อ่า
อืม
มอร์ฟินสีเขียวพี่กิ๊กเอาไปฉีดกลิ่นมันก็จะไม่เหมือนแพท
คนละกิ่งกัน
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันมันจะมันจะเป็นเป็นเอกลักษณ์ของพี่กิ๊กไปเลยอ่ะกลิ่นใครกลิ่นมัน
อืม เออ
แล้วตัวมาดามฟินอ่ะดีอย่างหนึ่งคือคุณสามารถมีมากได้กว่าหนึ่งขวดหนึ่งสีคืออย่างเช่นอ่ะแพทเบื่ออันสมมติว่าแพทเบื่อมอร์ฟินแพทใช้ตัวนี้
อืม อืม
เฟนฟินอินแบล็กฉันต้องพกติดตัว
ฟินอินแบล็กก็ได้ หรือบางวันรู้สึกว่าก็ใช้ไปแล้วใช้ผสมกันก็ได้
อ๋อ
อ่ะอย่างผสมเดี๋ยวแพทให้พี่กิ๊กดมนะว่ามันไม่ประหลาด
เออ อ๋อ
บางคนบอกว่าผสมกันแล้วจะประหลาดเปล่านี่ อ่ะพี่กิ๊ก เป็นอีกกลิ่น
มันจะเป็นอีก
เออมันไม่ใช่เหมือนกลิ่น
ที่ไม่
เอาอย่างนี้อ่ะ
เมื่อกี้อะ
ประหลาด
อาชีใส่มาดามอ่ะ
เมื่อกี้กลายเป็นไม่ fresh
อ่ะพี่มด
อ่ะ
เนอะ
อ่ะ
อ่ะเนี่ยอ่ะลองดูนะ
เป็นอีกกลิ่นนึง
เป็นอีกกลิ่น
มันก็จะเป็นอีกคนหนึ่ง
อืม
เออเออเดี๋ยวของพี่กิ๊กของพี่กิ๊กเออของพี่กิ๊กต้องไปอีกอีกกลิ่นหนึ่ง
เพราะคุณดู
เป็นอีกกลิ่นหนึ่ง
อยากจะรู้ว่ามันหอมแค่ไหนเนี่ยตอนเวลาคุณออก
เออถูกฉันอยากจะ
อ่ะ
กำลังกายที่มือคุณจะรู้เลย
เออเห็นไหมแพทดูดิ
ไม่เหมือนกัน
เออทั้งสามคน
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนกัน
เลย
โดยเฉพาะยังไงรู้ป่ะเวลาคุณออกกำลังกายคุณสุวัจนี
เลย
เออ
คุณกรุณาฉีดแล้วแบบไปออกกำลังกายจะรู้เลยว่า
โอ้จริงเนอะจะ
ใช
เฮ้ย่
สดชื่นใช่ไหม
มันสดชื่นแล้วแบบว่ามันมั่นใจในการออกกำลังกายมากขึ้น
โอ้ฉันตัวเหม็นมากจริงๆต้องออกกำลังกายอะจริง
จริง
ตอนไปรับลูกอีกอย่างหนึ่งคือแพทเป็นคนไปรับลูกเอง
โอ้
อ่า
และที่จอดรถลูกอ่ะ กะที่โรงเรียนอ่ะมันเดินไกลมากแล้วก็แดดร้อนมาก
อืม เออฮะ ซก
แล้วด้วยความที่แพทเป็นคนที่แบบว่าเป็นคุณแม่ยืนหนึ่งในเรื่องของแฟชั่นการแต่งตัวทุกอย่างแล้วแต่ถ้าเรื่องกลิ่นพังคือจบเลยนะ
อืม
<laughs> ถ้าแล้วทุกคนอ่ะพอถึงเวลาทุกคนก็จะไปนั่งอยู่ตรงเก้าอี้แล้วก็ไปรอลูก
เออ
และคิดสภาพคือแต่งแบบดีมากแล้วกลิ่นไม่ดีอย่างเงี้ย
เออ แต่เราซกมาแล้วอะเนาะเออ
ไม่ได้คือแพทไม่ได้เลยแล้วลูกเราทุกคนก็รู้จักแล้วเราทุกคนก็แบบ
เออ
แล้วเวลาไปมันไม่ใช่แค่ผู้ปกครอง
เออ
จะมีกลุ่มเด็กที่กรูเข้ามาแบบพี่แพทพี่แพทอย่างเงี้ย
<laughs> เข้าไปใกล้เรา
เข้ามาใกล้เราซึ่งเราเดินมาไกลมากเพราะนั้นแพทจะต้องหอมตลอดเวลาแล้วแพทเป็นคนทำงานตั้งแต่สตาร์ทเลยนะเจ็ดโมงเช้าแพทเริ่มรายการแรกแล้วไป
เออ เออ
ก็ต้องตื่นแต่ตีห้า
เสร็จอีกทีสี่ใช่เสร็จอีกทีสี่ทุ่ม ยังอยู่พี่กิ๊กคืออยู่แบบอยู่อ่ะ แพทบอกเลิศ แล้วแพทเป็นคนชอบตัวหอมอยู่แล้วคือ
เออ
แพทเคยทำงานกับคนที่แบบ กลิ่นไม่ work เงี้ย
อืมอืมอืม
บางทีอยู่ใกล้ๆแล้วเราก็ไม่รู้เราจะบอกเขายังไงว่ามาดามฟินไหม ฉีดไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็กลัวแล้วเราก็กลัวว่าถ้าเกิดวันนั้นมันเกิดขึ้นกับเราอ่ะ
เออ
จะทำยังไง
อืม
เราก็ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นจนทุกวันนี้ลูกเวลาลูกไปอ่ะแพทเข้าใจเวลาเขากลับมาเขาจะถามว่าเขาว่าหอมไหม
อ๋
อ๋อ
เขาว่าหอมไหมเพราะว่าเขาว่าติดกลิ่นแพท
อ อืม
แล้วครูและเพื่อนเขาที่โรงเรียนอ่ะก็ถามเขาว่าเขาแบบหอมทำไมหอมจัง
อืม ทำไมหอมจัง มีมีรางวัลการันตีด้วยไหมอ่ะ
ฮะ
มีค่ะเป็นการรับรองจากสมาคมน้ำหอมนานาชาติอีฟลาจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์
ค่ะ อ๋อ
อืม
หัวน้ำหอมนำเข้าจากฝรั่งเศสแล้วราคาก็จับต้องได้
อืม
ถูก
เออ
ฉันไปเกาหลีฉันต้องพกอ่ะโอเคไอ้ซื้อน้ำหอมเคาน์เตอร์มันส่วนเคาน์เตอร์
เออ
อันนี้เขาบอกเป็นเหมือนปรับอารมณ์ปรับ
ใช
ฉันก็ว่า
mood
่
ดีนะไว้ที่บ้านสัก
and tone จริง
ถามเลสเลส
อันนึงไว้ในรถอันนึงเนาะ
ๆเออ
คนคนที่คุยกับแม่เขาบอกว่าแม่หอมไหม หอมนี่ไง
หอมโอ้เห็นดาราใช้เยอะด้วยนี่
หอม
ใช่คนที่คุยกับแม่เขารู้ดีเลยแต่ไม่ต้องบอกชื่อนะลูกว่าใคร
ใครใครเลสซิ่งใคร
ห้ามบอกเขาบอกว่าแม่หอมไหมคนนั้นเขาบอกว่าแม่หอมไหม หอม
หอมนั่นเห็นไหมล่ะ
หอม
ก็ไม่ได้หรอกนะ
จริงมันเกี่ยว
เออ
มันเกี่ยว
โอ
มันเกี่ยวกับ้การที่ทำให้คนมารักเรา
ก็เราก็ถึงจะถึงจะแค่คุย
เออ
เออ
ก็ต้องให้มันคุยกับเรานาน
มีกลิ่นเนาะมีกลิ่นที่ด
จริง
ๆให้มันเราให้มันอยากคุยกับเราทุกวัน
ี เออ
มันเป็นการบริหารเสน่ห์กับชีวิตจริงๆนะ
เออ
ที่สุดเวลาเขา จากเราไปเงี้ยกลับบ้านไปเขาจะได้รู้สึกว่า
โหยหาถึงกลิ่นอย่างนี
ทำไมน้ะพรุ่งนี้ถึงต้องอยากมาเจอเราอีก
เออ
ดารามีคุณนายใหม่ก็ใช้คุณนายพลอยก็
มีค่ะ
เออ
ใช้
มีพี่ใหม่นะคะพี่พลอยพี่ธัญ
ค่ะ
ธัญธัญญา
ญา
เออ
เอาสามีอยู่ไหมล่ะ
โอ
ถูกต้องพี่โดมพี่เมธานพี่พุทธพี่จุ๋ย
้ โอ้โห
คู่รักของทั้งคู่เห็นไหม
พุทธเนี่ยพุทธจุ๋ยนี่คือเขาชอบวิ่งมาราธอน
สวีทมากนะ
นางก็จะฉีดไปก่อนวิ่งทุกครั้ง
ราคาจับต้องได้ไหมคะ
จับต้องได้
อ
อันนี้คือืที่ภูมิใจที่สุดและอยากให้ทุกคนได้เปิดใจแล้วใช้มาดามฟินจริงๆ
ม อืม
ฮะ
คือตัวแพทใช้อ่ะแล้วแพทรู้สึกว่าแบบมันดีแล้วมัน work มาก
อ๋อ
แล้วแพทก็ว่ามันส่วนหนึ่งนะที่ทำให้คนอยากอยู่ใกล้อยากจ้างงานจ้างแล้วก็อยากจ้างอีก
อืม
อืม
มันถึงได้งานที่แพทได้ถึงต่อเนื่องด้วยคนที่คุยแล้วก็อยากคุยอีก
นี่ไง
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 โหยหาถึงเราอยู่ตลอด
ใช
นี่
่
อืม
ซึ่งณตอนนี้นะคะโปรโมชั่นดีมากๆเลยนะคะแฟนๆรายการสำหรับแฟนรายการณตอนนี้ฟังให้ดีๆนะคะคุณจะได้โปรโมชั่นทั้งหมดหกชิ้นซึ่งต้องบอกหกชิ้นที่คุณจะได้ไปเนี่ยถ้าเป็นราคาปกติคือเกือบ
คือ
ห้าพัน
อืม
โอ้
แต่วันนี้คุณจะได้หกชิ้นนี้ในราคาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทได้อะไรบ้างน้ำหอมสองขวด
อ๋อ
สองขวดนี้ก็เกือบ
แต่อันเนี้ย
สามพัน แล้วนะ
อ่า
ถูก
น้ำหอมสองขวดนะคะแล้วก็นี่โลชั่นน้ำหอมอีกสองหลอด
สองขวดแบบนี้ โอ้โห
นี่คุณได้ดมยัง
สบู่ หอมอีกสองก้อน
โอ
อืม
ซึ่งต้องบอกหอมตั้งแต่อาบน้ำเลย
้ อ๋อฮะ
อาบเสร็จขึ้นมาทาครีม
ในเด็ดราคาเท่าไหร่
พันเก้าร้อยเก้าสิบ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้โหคุ้มมากๆ
ถูก
หกชิ้นโทรมาเลยที่
เลย
ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม ค่ะหรือว่า ไลน์ แอดก็ได้แอดมีแอดข้างหน้านะคะแล้วก็ตามด้วยฟินสามค่ะ
ฮะ
เออ
หกชิ้นนะคะที่คุณจะได้ไปมีน้ำหอมสองขวดและโลชั่นน้ำหอมอีกสองหลอดนะคะแล้วก็สบู่อีกสองก้อน
โลชั่น
โอ้โห
หกชิ้นนี้นะคะคุณจ่ายแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจากราคาเต็มคือเกือบ ห้าพัน บาท
นี่
อืม
เฉพาะโลชั่นนี่ก็คุ้มแล้ว
แล้วผสมกันได้ด้วย
ได
ได้
โลชั่นกับน้ำหอมอ๋อ
้ ได้ค่ะ คือบางทีอ่ะเราบางทีอย่างเช่นแพทฉีดน้ำหอมเนี้ยบางทีน้ำหอมมันฉีดแล้วมันติดที่เสื้อติดที่อะไร
เออ อืม
บางทีเราไปใส่ชุดกองใส่ชุดอะไรอ่ะกลิ่นมันก็ไปอยู่ที่ชุดละ
อ๋อ เออ
บางทีแพทก็เนี่ยทาแล้วมันก็อยู่ที่ตัวเราตลอดจะ
อืม
อืม
เปลี่ยนกี่ชุดเลยเราก็ยังหอมตลอด
โอ
นั่นแหละ
้
ใช่
อีกครั้งหนึ่งฮะคุณไปโทรกันเลยฮะศูนย์
ค่ะ
สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สามสาม
ใช่
ไลน์ แอดฟินสามนะฮะ
ใช่ค่ะ
F I N ฟินสาม
และที่สำคัญคือบางคนมาแบบให้
ฮะ
สามสิบ สี่สิบ สายแพท
เออ
ไม่ต้อง
ไม่เอา โทรให้ทันในรายการนี้เลย
อ่ะ
อ่าโอเค
ในรายการนี้มีกี่นาทีโทรให้ทันไม่จำกัดสายโทรให้ทันแล้วคุณจะได้ราคานี้คือ
อ่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทได้ทั้งหมดหกชิ้น
โอ้โห
หกชิ้นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทคิดดูแล้วนะชิ้นหนึ่งไม่ถึงสามร้อยบาท
หกชิ้น ถูกต้อง
ไม่อย่างนี้เขาไปซื้อที่อื่นไม่โดนของปลอมหมอใช่ป่ะ
แล้ว ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คือณตอนนี้แพทต้องบอกว่าราคานี้คือถูกที่สุด
ของปลอมเยอะมากนะ
เออ
แล้วคุณมันไม่มีของถูกกว่านี้ของถูกกว่านี้คือของปลอม
แล้วทำยังไงแพทแล้วคนจะรู้ได้ยังไงว่านี่คือของปลอมของ
ซื้อในรายการเอาอย่างเดียว
ซื้อในรายการอย่างเดียว
จริง อ๋อ
และตอนนี้นะที่แพทบอกให้โทรอ่ะโทรเดี๋ยวนี้
ค่ะ เออ โอเค
คุณได้ของถูกอยู่แล้วนะคะหกชิ้นที่แพทบอกไปให้โทรมาที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือ ไลน์ แอดมีแอดข้างหน้าตามด้วยฟินสาม
โอ้โห
ฮะ
อย่าไปแบบไปแล้วบางทีเห็นแบบ
มันมันเยอะแยะไปหมดเลย
ของมันแบบ
โอ้ก็
ตอนนี้ในออนไลน์
มันเยอะแยะแล้วก็แบบ
จริง
อุ้ยทำไมถูกกว่าที่เราซื้อในรายการ
เออ
คุณให้มั่นใจว่าของเราอ่ะขายแต่ในรายการอย่างเดียว
เออ
ถ้าคุณไปเห็นข้างนอกแล้วถูกกว่าของปลอมซึ่งกลิ่นคุณไม่ได้กลิ่นอย่างนี้นะ
อ่ะ
เออ
กลิ่นอาจจะเพี้ยนหรืออาจจะเป็นผื่นเป็นอะไรเรา
อะไรเป็นไร
อืม
ไม่รู้นะ
เออ
ฮะ
แต่อันนี้แพทรับประกันเพราะแพทใช้เองใช้ทุกวัน
อ่ะถ้างั้นต้องฝากกันด้วยเนาะ
อืม
ถูกต้อง
ฮะ
ต้องซื้อเฉพาะในรายการเท่านั้น
ค่ะ ในรายการนี้และแพทให้โปรนี้เฉพาะในรายการนี้เท่านั้นโทรมาให้ทันนะคะ
โอเค ครับอันนี้เป็นของคนไทยที่ตอนนี้กำลังได้รับรางวัลระดับเอเชียเลย
เออ
โอ้
นะฮะ
อืม
ดาราหลายๆคนใช้
วันนี้ ถูกตัวฉันเองฉันก็พกไปเลยไปเกาห
ค่ะ
ถูกต้อง
ลงเกาหลีแก
โอ้ยสนุกมากเลยวันนี้หมดเวลาแล้วอะ
ฮะ
ค่ะ
ขอบคุณแพทมากๆเลยนะคะขอบคุณแพทค่ะขอบคุณนะคะเลสซิ่ง
ขอบคุณค่ะพี่กิ๊กค่ะขอบคุณพี่มดค่ะ ขอบคุณค่
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ
ะ
เอาละฮะกลับมาพบกับตัวแม่มาแล้วได้ใหม่หลังไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองวันนี้ไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
มาแล้วค่ะตัวแม่
ะ
ดูคุณแม่ก็เชิดชายมาแล้วค่ะตัวแม่ ดูคุณแม่ก็เชิดชายมาแล้วค่ะ Let's go มาดูเธอแม่จะชาย
โพลีพลัสจัดให้